ตอนนี้เราในเกม Roblox Map Anime Adventure กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครอย่าง ฟูโก้ Shiny Evo กัน ฟูโก้ Evo ฟูโก้ Evo จะได้ damage เพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ท่าใหม่มา Evo ไปเลย ก็จะได้ของมาด้วย เอาไว้รี stat พอ Evo แล้วตัวฟูโก้ก็จะ stat อยู่ที่ A A บวก A นะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาที่เราใส่ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ด้วย จะเป็น stand เท่ เท่ใช้ได้เลย เป็นมีน้ำลายฟูมปากด้วย ดี โอ stand สองตัว โอเคนะครับ เราก็จะไปทำการรีวิวเลยแล้วกัน แบบที่เราจะรีวิวในวันนี้ก็ map เดิม นามิ แล้วก็วางตัวเงินไปก่อน เช่นเคย แล้วก็รอเงิน เราพูดกันเรื่องไหนดี โอพาตัวนี้ไม่ค่อยที่จะ ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยที่จะน่าประทับใจเท่าไหร่ หรือไม่ก็ตัวพาร์ทตัวที่แล้วอาจจะเก่งเกินไปด้วย ตัวพาร์ทรอบนี้ก็มองว่าถ้าไม่มีตัวจะใช้ก็ได้ อันนี้ก็จะวางตัวดักเอาไว้กันมอนหลุดไปเป็น Endeavor ลูกรัก แล้วก็รอสักพักนะครับ สองพัน สำหรับฟูโก้ แล้วก็ผมลืมบอกไป damage หลัง Evo จะอยู่ที่ หกร้อยสิบเอ็ด cooldown สิบเอ็ด ระยะ ยี่สิบสี่ skill ก็ยังคงเป็น การโยนพิษ อัพขั้นแรก สามพันห้า ก็ขออัพตัวกันสักครู่ แล้วก็อัพขั้นที่สอง จะได้ท่าใหม่ จะมีปล่อย กระสุนเพิ่มออกมาอีกสามลูก ระหว่างนี้ก็รอตัวเงินไปก่อน งั้นเราก็ค่อยตัดภาพไปตอนที่เรามีเงินอัพเยอะๆแล้วกันนะครับ เงินก็เยอะพอสมควรแล้วน่าจะอัพไหว แล้วก็มาอัพกันต่อขั้นต่อไปใช้หกพัน แล้วก็แปดพัน แล้วก็ต่อไป แล้วก็จะได้เป็น ท่าใหม่ สำหรับการอัพนี่ค่อนข้างที่จะใช้เงิน เยอะพอสมควร แล้วก็ขั้นสุดท้าย พออัพเสร็จจะอยู่ที่เวลเจ็ด damage อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย cooldown เก้า ระยะสามสิบห้า อืม ถ้าโจมตี ระเบิดพิษ อืม ส่วนตัวผมมองว่ามัน เป็นตัวที่ ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครจะเอามา ใส่เท่ๆก็ได้ ก็ สุดท้ายนี้ก็ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ